สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Line นะคะ ตอนนี้ Line อัปเดตใหม่เราสามารถที่จะเข้าไปกด Reaction ในแชทต่างๆของเพื่อนได้แล้วนะคะ อย่างแรกเลยเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่อัปเดต Line ก็ให้ไปอัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ Reaction กันเลยค่ะ อย่างแรกให้มาที่แอป Line คลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกแชทของเพื่อนคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่เราต้องการที่จะทำ React กับเขาอะค่ะ อ่าปุ้ยเลือกเป็นเพื่อนคนนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำ Reaction ในแชทรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบทสนทนา หรือว่าเป็นสติกเกอร์รวมถึงรูปภาพ ไฟล์ข้อมูลต่างๆค่ะ รวมถึงข้อความแล้วก็สติกเกอร์ข้อมูลต่างๆ ที่เราส่งไปด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ อย่างแรกหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะทำ React ตัวไหนใช่ไหมคะอ่าสมมุติว่าเป็นสติกเกอร์ตัวนี้ก็ให้เรากดค้างไว้นะคะ อ่าเราจะเห็นสติกเกอร์ใช่ไหมคะ ตัวอีโมจิหรือว่า emotion ต่างๆอะค่ะขึ้นมา เราก็สามารถมาเลือกได้ว่าจะเลือกตัวไหนนะคะ อ่านี่ค่ะเขาก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้ ต่อมาลองมาเป็นตัวอักษรนะคะ ก็คลิกค้างเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเลือก Reaction นะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราด้านล่างแบบนี้นะคะ รวมถึงข้อความแชทที่เราตอบเราก็สามารถที่จะทำ Reaction ได้เหมือนกันนะคะอ่ะอย่างสติกเกอร์ตัวนี้ก็เดี๋ยวลองกดค้างไว้นะคะ แล้วก็ใช้ตัว Reaction นะคะ อ่าเนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นมาให้เรา เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการทำ Reaction ในแชท Line ของเราอะค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ